ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทั้งสองช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางFacebook นะครับ ก็ช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจาตี้นะครับนะ สะเอี่ยมสะอือแล้วนะครับ นะเพิ่งกินเพิ่งอิ่มนะครับ วันนี้ จาตี้มีอะไรจะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเราฟังนะครับนะ ก็รอฟังรอชมกันแล้วกันครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องของ สถาบันครอบครัวนะครับ และการทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับนะ พ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายายนะครับ ญาติพี่น้อง คนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เงินเคียงนะครับ นะสิ่งเหล่านี้ก็คือ เป็นครอบครัวนะครับนะ คนเราเกิดมาได้ก็ต้องมีครอบครัวนะครับ ไม่ได้เกิดจากกอไผ่เหมือนในนิทานนะครับนะไม่ได้เกิดจากบ้าน ในหนังนะครับนะ อันนี้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะครับนะก็คลอดออกมา มีลูกเป็นลูกเป็นหลานนะครับ มีพ่อมีแม่มีสามีนะครับ เป็นชีวิตในรูปแบบหนึ่งนะครับ ในฐานะความสัมพันธ์ทางด้านครอบครัวนะครับ <coughs> เราจะพูด <coughs> กันถึงสถาบันครอบครัวนะครับ ครอบครัวหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่รวมกันนะครับ ซึ่งอาจมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด หรือไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด อันประกอบด้วยบุคคลที่แต่งงานกัน บุตรผู้เป็นทายาท ปู่ย่าตายาย ผู้มีอุปการะคุณ และบุคคลอื่นที่มาอยู่ร่วมสาย และบุคคลอื่นที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ ซึ่ง บุคคลทั้งหลายเหล่านี้ถูกสานสัมพันธ์ด้วยความรัก ความห่วงใยและบทบาทหน้าที่เพื่อดำรงอยู่ของครอบครัวนะครับ เป็นสถาบันหนึ่ง นะครับ ที่ประกอบด้วยสมาชิกตั้งแต่2คนขึ้นไปมาอยู่ร่วมกันในครัวเรือนเดียวกัน ในฐานะ การตัดสินใจร่วมกันมีการรับรู้นะครับ ความทุกข์ทุก <coughs> ขออนุญาตนะครับพี่น้องโอ้เจ็บคอ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ ยาแก้ เสียงแหบเสียงแห้งของจาตีมาแล้วนะครับ แต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับมา สามีภรรยาพี่น้องที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยการสมรสการสืบสายโลหิต การยอมรับตามกฎหมายก็มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรม และจริยธรรมต่างๆ เพื่อการดำรงอยู่ในสังคมต่อไปนะครับ ประเภทของครอบครัว ก็จะแบ่งได้หลายประเภทนะครับ 1. ครอบครัวเดี่ยวนะครับ Nuclear Family ประกอบด้วยชายหญิงอยู่ร่วมกันนะครับ ขอบคุณ คุณโตโต้นะครับสุรินโดกอนซาเลสนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าไปแยก นะครับ มันจวดพอได้ก็แห้ง <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งไปเยอะนะครับ คุณพี่ คุณสุรินโดนะครับกอนซาเลส ก็จะอยู่ในลักษณะว่าของ ครอบครัวเดี่ยวนะครับ คือแยกตัวไปอยู่เดี่ยวๆนะครับ ประกอบด้วยชายหญิงอยู่ร่วมกันและอาจมีบุตรของตนเองหรือมีการรับเป็นครอบครัวบุตรบุญธรรม ครอบครัวเดี่ยวลักษณะนี้มีมาแต่โบราณนะครับและคงเป็นรูปแบบ ที่เห็นได้มากที่สุดในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน นะครับนะคนเราไม่ค่อยจะ สร้างครอบครัวนะครับหรือมีบุตรมีลูกมีครอบครัวนะครับ โดยมากก็จะเป็นลักษณะครอบครัวเดี่ยว ซะมากกว่านะครับ แบบที่สองก็คือครอบครัวขยาย Extended Family ประกอบด้วยบิดามารดาเครือญาติ และอาจหมายถึงรวมบุคคลที่ไม่ใช่เครือญาติแต่มาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะครับ เสมือนเครือญาติก็ได้นะครับ 3ครอบครัวที่ประกอบด้วยบิดามารดาที่ผ่านการหย่าร้าง นะครับ และการสร้างครอบครัวแบบใหม่โดยมีบุตรจากครอบครัวเดิม หรือไม่มีก็ได้นะครับ ประเภทที่3นี่เป็นครอบครัวที่หย่าร้างกันนะครับ ประเภทที่4ครอบครัวที่ไม่มีบุตรนะครับนะ บางครอบครัวก็ไม่มีลูกมีเต้านะครับ ก็ไปบนบานศาลกล่าว ขอกับพระองค์พระเจ้านะครับนะ ก็บุญเรามีแค่นั้นนะครับนะ เราไปอ้อนวอนขอก็ไม่มีนะครับ ในเมื่อมันไม่เกิดมาไม่สามารถเกิดมานะครับเราอยากมีบุตร บางคนอยากมีนะครับ แต่ <coughs> มันไม่สามารถจะมีได้นะครับก็ต้องทำอกทำใจนะครับในเรื่องของการมีบุตร บางครั้งการมีบุตรก็อาจจะ ดีกว่า การมีบุตรนะครับนะการมีบุตร บางครั้งลูกก็ดื้อนะครับนะมันลูกจาตี้ที่กำลังดื้อนะครับ พูด <laughs> เริ่มไม่รู้ฟังแล้วนะครับตอนนี้เริ่มอยากตีแล้วนะนั่นดื้อนะ ความคิดก็คือ ถ้ารู้ว่าดื้อ ก็จะไม่อยากมีนะครับแต่ก็จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าเราได้ให้กำเนิดเขาแล้ว ข้อ5ครอบครัวที่อยู่บุตรร่วมกับบิดามารดาเพียงผู้เดียวนะครับ Lone Parent Family ข้อ6นะครับ ครอบครัวที่ชายหญิงอยู่ร่วมกันในแบบที่เป็นไม่เป็นยอมรับของสังคมโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส จึงไม่ได้เป็นที่ยอมรับตามกฎหมายนะครับ7ครอบครัวเพศเดียวกันนี่ มาจังใดนี่จุ่มเพศเดียวกันนี่ หรือเรียก <coughs> ว่ากลุ่มเกย์นะครับสำหรับเพศชายต่อชายหรือกลุ่มเลสเบี้ยน สำหรับเพศหญิงต่อเพศหญิง ซึ่งยังไม่เป็นที่ยอมรับตามกฎหมายหรือยอมรับตามกฎหมายในบางประเทศนะครับ สำหรับประเทศไทยก็ นะครับเพิ่งร่างกฎหมายผ่านนะครับนะ ให้กลุ่มต่างๆนะครับแต่งงานกันได้นะครับเป็นอิสระในสังคมนะครับได้รับการยอมรับ นะครับ ลักษณะของครอบครัวเป็นอย่างไรนะครับ 1. มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ ผู้ที่เป็นสามีหรือภรรยาหรือบุตร จะต้องมีเป้าหมายทางครอบครัวเหมือนกันเช่น ต้องการสร้างความ สุขปราศจากอบายมุขนะครับจากภรรยาบุตร จะต้องละเว้นจากอบายมุขทั้งปวง ถ้าเช่นนั้นครอบครัวก็จะมีความสุข ถ้าเราไม่ละเว้นอบายมุขหรือสิ่งผิดกฎหมายหรือ เรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับ ครอบครัวก็จะไม่มีความสุขนะครับ นะ ขอบคุณคุณคำพันธ์มหาชัยนะครับขอบคุณคุณกันตพงศ์นะครับที่รับชมนะครับ FC ตลอดเลยนะครับนะ FC จาตี้นะครับ สงสัยฟังอยู่นะครับแล้วก็ จาตี้เบาเลี้ยงครอบครัวนี่มันใกล้โตเว้ย นะครับนะแล้วมันเป็นจริงคือละว่าเนี่ยจาตี้ละว่า นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องใกล้ตัวเรื่องครอบครัวของเรานะครับ นะ เอาหอดใส่เราเมื่อกี้นี่เห็นบ่ ข้าจะขี่โม่ ข้อ2นะครับ มีการแบ่งงานกันทำการแบ่งงานกันทำระหว่างสมาชิก โดยอาศัยความชำนาญเฉพาะด้านนะครับ เช่นภรรยา ก็ใช้ทำกับข้าว สามีทำขับรถลูกช่วยทำความสะอาดบ้านเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการแบ่งหน้าที่กันในครอบครัวนะครับ แต่ ส่วนซักผ้าเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะเป็นจาตี้นะครับโดนบังคับ เอากระมังผงซักผ้าเอามาแม่ ขันมึงเก่งนะมึงเอามาเอาไม่กู บ่ย่านดอกซ้ำเมียนะครับ นะเอามานะกระมังนะถังซักผ้านี่กูซักให้เบิ่งเป็นยังไงซักผ้านี่ นะครับเป็นลักษณะของการแบ่งงานกันทำนะครับนะ บางทีเราก็ทำกับข้าว ทำความสะอาดบ้านล้างถ้วยล้างจานนะครับ นะบางคนก็จะดูแลลูก นะครับก็แบ่งหน้าที่กัน 4มีความร่วมมือ กันนะครับสมาชิกในครอบครัวทุกคน ถึงแม้จะมีบทบาทหน้าที่ต่างกันแต่บทบาทเหล่านั้น มีความเชื่อมโยงกันอย่างขาดไม่ได้ เพื่อให้ครอบครัวดำเนินไปในทางทิศทางเดียวกัน นะครับ ยังไงก็ต้องร่วมมือร่วมแรงกันนะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบางครั้ง การข้อ5นะครับการสื่อสารกันในภายในครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ การอยู่ร่วมกันภายในครอบครัวนั้น จะขาดการสื่อสารหรือพูดคุยกันไม่ได้ จำเป็นต้องสื่อสารหรือพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวเข้าใจกัน เข้าใจในบทบาทหน้าที่เข้าใจในแนวทางประพฤติตน และเข้าใจที่จะสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวคือการรับรู้ของสมาชิกในครอบครัวต่อการดูแลซึ่งกันและกันนะครับ และในทางที่เหมาะสมประกอบด้วยการให้ความรักความอบอุ่น การให้กำลังใจการเอาใจใส่ดูแลความเป็นอยู่ นะครับ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัว การให้การอบรมศึกษาสั่งสอน การให้ระเบียบกฎเกณฑ์ทางสังคม การให้ความคุ้มครองความปลอดภัยและการดูแลรักษาเมื่อเจ็บป่วยเป็นต้นนะครับ คือตัวอย่างของการ ดูแลกันเป็นครอบครัวนะครับเมื่อเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ดูแลพาไปหาหมอนะครับ หนึ่งนะครับ ให้การดูแลด้านเสรีภาพเช่น ได้รับการเลี้ยงดูเอาใจใส่ได้รับการรับประทานอาหารที่มีที่พักอาศัยได้รับเครื่องนุ่งห่ม นะครับได้รับการดูแลเมื่อเจ็บป่วย 2เป็นที่พักพิงทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับคือครอบครัวจะเป็นแหล่งที่มีรายได้รายจ่ายและมีการซื้อสิ่งต่างๆของการดำรงชีวิต มีที่พักผ่อนหย่อนใจ ครอบครัวเป็นที่พักพิงทางจิตใจเช่น เป็นที่รักความอบอุ่นบ่อเกิดความเคารพนับถือและอำนาจหน้าที่ต่างๆที่ร่วมกันนะครับ บ้านก็คือครอบครัวครอบครัวก็คือบ้านนะครับ นะเป็นที่พักใจพักอกพักใจได้นะครับ นะเมื่อเราเกิดความทุกข์เมื่อเราเกิดปัญหา เราก็กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องของเรานะครับเราก็จะได้รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่ นะครับที่มอบให้เรากลับคืนไปเมื่อเราได้กำลังใจเราก็มีแรงใจไปทำงานหรือฮึดสู้ต่อ นะครับ ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับท่านปลัดขิกครับ ปลัดขิกกับขิกแน่เนาะอันท่านคำพันธ์เจ้ากระได เอาคิกกับคิกสั่ง นะครับเชื่อจากที่เรียนมานะครับ นะครับข้อ6นะครับ ครอบครัว ควรรักษาไว้ซึ่งความเป็นระเบียบมีขอบเขต ในการบริหารในครอบครัวนะครับการมีระเบียบ ทำให้ทุกคนอยู่อย่างมั่นคงนะครับ ข้อ 7 ครอบครัวต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นในสังคม คือ ครอบครัวที่มีการติดต่อสร้างสัมพันธ์กับองค์กรต่างๆ หรือแหล่งทางสังคมอื่นๆ เช่น ชุมชนที่เป็นเครือข่ายของตนเอง เพื่อจะได้รับความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์จำเป็นนะครับ ข้อ 8 ครอบครัวควรมีแรงจูงใจนะครับ มีศีลธรรมจรรยา คือครอบครัวที่มีหน้าที่สร้างแรงจูงใจ ให้มีการสนับสนุนให้รางวัลสมาชิกตามความเหมาะสม เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จต่างๆ ครอบครัวควรมีการฝึกให้สมาชิกในครอบครัว มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีความรักใคร่ซึ่งกันและกัน ครอบครัวควรเป็นแหล่งที่ทำให้ทุกคนได้รับการตอบสนองความต้องการอย่างเหมาะสมนะครับ และเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่เป็นภาวะวิกฤตรุนแรง ครอบครัวควรเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรค และแก้ปัญหาร่วมกันได้นะครับ ขอบคุณน้องออมนะครับ ขอบคุณ สุรศักดิ์ผู้สมพงศ์นะครับนะคุณสุรศักดิ์นะครับที่ รับชม ผู้กองคำพันธ์มหาไส้นะครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัว เกิดขึ้นจากนะครับ 1การมีส่วนร่วม <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งนะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาต หยอดน้ำมันเครื่องนะเด้อครับโอ้ย ช่วงนี้คอแหบคอแห้งบ่ดีนะ เสียหายเลยนะจาตีมา ไล่สดสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ก็เลยเสียการเสียงาน <coughs> โอ้ <coughs> ถึงกับฆ่าคอเลยเกือบตายเมื่อกี้ <coughs> ซากไปกินบัก ในบีบน้ำบักเน่าลงคอ <coughs> พี่น้องเอ้ยเกียบบ่ยังเป็นคน เกียบได้มากินบุญจาตีแล้ว เอา <coughs> อีกน้อยๆคอนึงดอกกะสิจบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายใหญ่ห้าง ทางมันกว้างไปไง ทางกลับไปไกลไปนา เวลาหากมาจ่อมาจั่น ชีวิตนั่นก็คือกัน ชีวิตคนเฮาน่ะก็สั้นคือทาง ขี่หินแห่นะครับ <coughs> พอขับไปแน่ก็เจอหลุมเจอบ่อ ขันขับยัง บ่ประมาทก็บ่ตกหลุมตกบ่อนะครับชีวิตก็บ่ทะเลทลาย ก็ข้ามไปได้คือกันนะครับแม้ ถึงแม้ว่าเส้นทางอาจจะบ่ ดีคือทางลาดยางนะครับ ทางลูกรัง มากมายด้วยอุปสรรค เธอจึงตัดฉากเดินจากมาเส้นทางไกล ลำพังคนเดียว ท้อมาจะปรึกษาใคร <coughs> เอาปรึกษาจาตี้ก็ได้ จาตี้กำลังไอให้แม่มันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสิรอดบ่รอด จักสิได้กี่มื้อใดจักสิ เอาไปมื้อใดกันเบิ่งกันเอาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ข้ามไปข้อ6การไม่เข้มงวดกวดขันเกี่ยวกับระเบียบวินัยมากเกินไปนะครับหมายถึงการที่พ่อแม่ไม่แสดงการกระทำใดๆที่ส่อถึงความเข้มงวดในระเบียบวินัยเช่นการลงโทษอย่างรุนแรง การไม่ยืดหยุ่นในระเบียบวินัย บังคับให้ลูกปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดโดยไม่คำนึงถึงความพร้อม <coughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะที่พ่อแม่ ก็จะขู่เข็ญบังคับลูกให้ทำนั่นทำนี่นะครับ บางครั้งโดยวัยของลูกโดยอายุของลูกหรือรวมความพร้อมของเด็กนะครับนะ อาจจะไม่พร้อมที่จะปฏิบัติหรือทำตามนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เด็กไม่มีความสุขนะครับ การทำให้ครอบครัวมีความสุขทำยังไงนะครับ 1. การดูแลเอาใจใส่ต่อกัน การเอาใจใส่ในที่นี้หมายถึงการคอยช่วยเหลือดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกิน เงินทองค่าใช้จ่ายการรับส่งเป็นต้น สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดความอบอุ่นทางใจที่สำคัญขึ้นมาได้นะครับ <coughs> 2. ต้องรู้จักคนที่เรารัก สามีภรรยาต้องรู้จักและเข้าใจกันให้ดีนะครับสำหรับบุตรบิดามารดาก็ต้องเข้าใจและมีความรู้เกี่ยวกับบุตรเช่น รู้เกี่ยวกับว่าอุปนิสัยว่าบุตรชอบไม่หรือไม่ชอบอะไร มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับ 3. การเคารพซึ่งกันและกันนะครับการเคารพกันในที่นี้ก็หมายถึง ขอบคุณคุณพี่วันเพ็ญแสงเดือนนะครับ FC ที่ <coughs> ดูให้ตลอดนะครับอาจารย์ที่วันนี้ดูจะไม่รอดนะครับนะ น่าจะได้เอาไป ขึงขังไฟแล้วนะครับนะ เสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะครับ <coughs> นะ 5. ความไว้ใจกันและกันนะครับความไว้ใจเป็นรากฐาน ที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะครับ ความไว้ใจที่ควรมีต่อกันทั้งกายและทางใจ <coughs> บัวขออนุญาตบัว บ่ไหวเลยเจ็บคอแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับเดี๋ยว ขออนุญาต ใส่เสื้อก่อนนะครับเสื้อแขนยาว อากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มจะหนาวเย็นเริ่มจะเป็นไข้ ต่อมือนี้ไม่มีเจ้าแล้ว ใครเนี่ยบ่เย็นข้อปานใดนะครับเนาะเมื่อกี้เย็น มันคอหรือหัดหลายกว่าเก่าเนาะเลยเนาะ การให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ สมาชิกในครอบครัวที่อยู่ร่วมกันหลายคนบางครั้งก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของสังคม แต่ครอบครัวก็ควรให้อภัยแก่กันนะครับครอบครัวที่มีบุตรประพฤติผิด บิดามารดาไม่ควรจดจำความผิดนั้น แล้วนำไปต่อว่าบุตรในโอกาสต่อๆไป เพราะเมื่อบุตรได้รับฟังความผิดของตนอยู่เสมอ ก็อาจจะเกิดความโกรธและไม่สบายใจ และบางครั้งอาจนึกไปว่าบิดาไม่รักตนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับนะอย่าพยายามไปกระตุ้นหรือ พูด ตอกย้ำลูกหลานนะครับนะแล้วก็แล้วกันไปนะครับจบก็จบกันไปนะครับให้คำแนะนำที่ดีนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ นะ ลูกหลานก็จะได้มีกำลังใจนะครับอันนี้ ฝากให้ผู้สูงอายุนะครับนะคนที่มีครอบครัว ขอบคุณคุณมณีแก้วนิ่มแก้วนงนะครับ FC จาตี้นะครับนะ ขอบคุณพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับ <coughs> ข้อ8นะครับควรใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณค่านะครับ สมาชิกในครอบครัวควรหาเวลาอยู่ด้วยกัน มีการพูดคุย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบระหว่างกัน ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆมีกิจกรรมร่วมกันเช่น การไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ โดยการเป็นต้น 9 ต้องรู้จักสื่อสาร กันในภายในครอบครัวนะครับ การสื่อสารในครอบครัวนั้นควรใช้คำสุภาพทั้งระหว่างสามีกับภรรยา นะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับผัวกับเมียนี่ ควรจะพูดกันดีๆนะครับนะ พูดกูมึงนะครับ มาภาษิตโบราณนะคำว่ากูมึงอย่าให้ว่า ให้มีคอยเลือเจ้า ผัวเข้าเมียนอนอหย่างนี้แหละเพิ่นสิก็สิว่าไปเป็นภาษาของเพิ่นของหมอ มือสู่ขวัญนะผู้ใดเคยเข้า <coughs> พระขวัญหมอเพิ่นก็สิสู่ให้ฟัง นะครับ แต่เขาก็บ่จำเอาดอก หลังจากนั้นก็เป็นโรคอีกแบบนึงนะครับนะ บางคนทั้งหยาบคายทั้งตบตีภรรยาทั้งด่าทออิหยังก็มีนะครับ อันนี้ก็จะบ่ควรพึง กระทำเด้อครับเด้อ นะครับ สวัสดีครับพี่สำราญจิตบุตรนะครับ การสื่อสารนะครับ อาจจะทั้งมีทั้งรูปแบบภาษาพูดท่าทางภาษาเขียนนะครับ แต่การตำหนิกันก็ทำได้ แต่เป็นการตำหนิที่ ใช้ถ้อยคำที่น่าฟังนะครับ เบากับเบาให้มันม่วนหูนะครับ ข้อ10นะครับ ต้องมีการปรับตัวตามภาวะที่เปลี่ยนแปลงของบุคคลนะครับ สภาวะของครอบครัวและภาวะของสมาชิก มิได้อยู่นิ่งๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะวัยเด็กวัยรุ่นจะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ บิดามารดาจะต้องปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลงของบุตร และตัวของบิดามารดาเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามวัยเช่นกันนะครับ อันนี้คืออะไรข้อ10เนี่ย ก็คือว่าเราก็ต้องเข้าใจภาวะ ร่างกายของมนุษย์นะครับนะ เด็กอายุขนาดนี้ พัฒนาการเป็นอย่างนี้ เด็กอายุวัยรุ่นพัฒนาการเป็นแบบนี้นะครับ ชอบแบบนี้ทำแบบนี้นะครับ ในวัยรุ่น วัยทำงานก็จะเป็นอีกแบบนี้ นะครับ วัยทองก็จะเป็นอีกแบบนี้นะครับวัยสูงอายุ ก็จะเป็นอีกแบบปฏิบัติอีกแบบนะครับ ก็คือว่าเราต้องเข้าใจ บริบทของแต่ละช่วงวัยนะครับ ข้อ11การรู้จักภาระหน้าที่ในครอบครัวและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การอยู่ในครอบครัวนะครับ ต่างคนต่างมีบทบาทและหน้าที่ต่างกันไป ซึ่งบทบาทหน้าที่เหล่านี้เป็นสิ่งที่ตนเองต้องกระทำเพื่อให้ครอบครัว และสมาชิกในครอบครัวดำรงอยู่ตลอดไป ดังนั้นสมาชิกในครอบครัว จะต้องตกลงกันให้ดีว่าเรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบ เรื่องนั้นใครรับผิดชอบ มีสัดส่วนอย่างไร และมีแนวปฏิบัติอย่างไรเป็นต้นนะครับ ข้อ 12 การให้ความใกล้ชิดทาง สัมผัสนะครับ การให้ความใกล้ชิดทางสัมผัส เช่นการโอบกอดเกี่ยวแขนกัน การแสดงความรักความอบอุ่นตามธรรมชาติของคน แต่การแสดงออกถึงความกระทำในครอบครัวระหว่างคนใกล้ชิด และแสดงความใกล้ชิดจริงๆ การสัมผัสนี้จะทำให้ บุตรมีความอบอุ่นและเพิ่มความมั่นใจขึ้น ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาการของบุตร สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อแม่ลูกและครอบครัวนะครับ ข้อนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่า เราก็ต้องมีการโอบกอดกันนะครับ จูบกันหรือ สัมผัสกันนะครับนะ เป็นต้นนะครับนะเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า เรามีความอบอุ่นนะครับดูไม่ห่างเหินเกินไปนะครับ สำหรับทั้งชายและหญิงก็จะรู้สึกอย่างนั้นนะครับ สำหรับสถาบันครอบครัวนะครับก็เป็นสถาบันหลักสถาบันแรกนะครับของสังคมนะครับ ถ้าสถาบันครอบครัวไม่ดีนะครับมีลูกหลานที่ไม่ดีติดยาบ้าติดยาเสพติดหรือติดการพนันนะครับ หรือครอบครัว แตกแยกนะครับครอบครัวพังพินาศนะครับนะ มันก็นำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมอื่นๆตามมานะครับนะ ถ้าพื้นฐานสังคมไม่ดีนะครับ พื้นฐาน ครอบครัวไม่ดีนะครับก็ทำให้สังคมไม่ดีนะครับพื้นฐานสังคมก็อาจจะไม่ดีตามนะครับ พื้นฐานสังคมแล้วก็ลุกลามไปเป็นพื้นฐาน ระดับประเทศนะครับนะได้นะครับนะ สังคมเศรษฐกิจของประเทศก็จะพลอยย่ำแย่ตามนะครับอันนี้ก็มันเป็นผลกระทบนะครับ นะถ้าเราดูแลดีตั้งแต่ระดับ ฐานรากนะครับ สังคมใหญ่ๆมันก็จะดีตามนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของจ่าตี้นะครับ สำหรับวันนี้จ่าตี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็มี เรื่องของครอบครัวมาเล่าแค่ ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ เนื่องจาก คอ แหบคอแห้งไปหน่อยนะครับนะ เอาไว้เป็นว่าเอา โอกาสหน้าจ่าตี้ก็จะมาเล่ากันว่าเรื่องใหม่ให้ฟังนะครับ วันนี้ก็เห็นความสำคัญของครอบครัวนะครับนะคนที่มีครอบครัวนะครับทุกคนคือครอบครัวนะครับไม่ใช่ว่า จะครอบครัวจะหมายถึง เฉพาะคนที่มีลูกมีเมียนะครับ คนที่ไม่มีคนที่เป็นบุตรหรือเป็นคนกุตธิดาหรือเป็นญาติห่างๆคุณก็เป็นครอบครัวกันได้นะครับนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับจ่าตี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมทาง Facebook และช่อง YouTube นะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับขอบคุณครับ